ศูนย์กลางทางการเงินครบวงจร เพื่อเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาโคกโพธิ์ในสังกัดสำนักงานธกส.จังหวัดปัตตานี เป็นธนาคารของรัฐสังกัดกระทรวงการคลัง สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 185/2 หมู่ 7 ตำบลโคกโพธิ์ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ของอำเภอโคกโพธิ์ เปิดดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2529 บริหารงานโดยนางสุธามาศไหมพรหม ผู้จัดการสาขา มีพนักงานทั้งหมด 15 คน ดำเนินงานบริการตามภารกิจของธนาคาร ประกอบด้วย งานบริการด้านการเงินการธนาคาร ได้แก่ การเปิดบัญชีเงินฝาก การฝากเงิน ถอนเงิน การทำบัตร ATM บัตรเดบิต ทำประกัน และบริการอื่นๆ งานบริการด้านสินเชื่อ งานปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบ ได้แก่ การให้สินเชื่อ การตรวจประเมินราคาที่ดิน การรับปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบ จัดทำคำขอยืม รับคืน ไถ่ถอนเอกสารสิทธิ์ เป็นต้น งานบริการด้านบริหารทั่วไป ได้แก่ บริการไถ่ถอน จำนอง ค้นหาเอกสาร รับส่งหนังสือ รับโทรศัพท์สำนักงาน ส่งแฟกซ์ และบริการงานด้านต่างๆ รวมถึงงานตามนโยบายรัฐบาล เช่น โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีการเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยมีการบริการอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดพักกลางวัน มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสะดวกต่อการเดินทาง มีสถานที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน ลูกค้าสามารถกดบัตรคิวและรอรับบริการ มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งภายในและภายนอกอาคารให้แก่ลูกค้า เช่น จัดเตรียมน้ำดื่ม เก้าอี้ จุดจอดรถเข็น โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูล ระบบบัตรคิวอัตโนมัติ ห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะที่ดูแลรักษาความสะอาด พร้อมใช้งานตลอดเวลา มีการคัดแยกขยะเป็นประเภทต่างๆ พนักงานสามารถแยกขยะก่อนทิ้ง การติดตั้งระบบไฟฟ้าที่เพียงพอ มีระบบการรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เครื่องแจ้งอัคคีภัย เครื่องแจ้งเตือนภัยโจรกรรม ระบบกล้องวงจรปิดทั้งภายในและภายนอกอาคาร มีแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจและทบทวนอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าในกรณีที่มีภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติต่างๆ มีการประเมินความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้า กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ โดยมีการติดเครื่องหมายไว้ชัดเจนบริเวณหน้าสาขา และจัดการข้อร้องเรียนของลูกค้า ผู้ใช้บริการหลากหลาย และครอบคลุมลูกค้าของธนาคาร โดยสามารถร้องเรียนได้โดยตรงกับธนาคาร ผ่านช่องทางในการรับฟังเสียงของลูกค้าที่ธนาคารกำหนดไว้ เช่น ช่องทางพนักงาน ช่องทางจดหมาย ช่องทางคอลเซ็นเตอร์ ช่องทางเว็บไซต์ธนาคาร และสื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น นอกจากนั้นลูกค้าและผู้ใช้บริการยังสามารถร้องเรียนผ่านส่วนงานภายนอก เช่น ศูนย์บริการประชาชน สำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี ศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทย ทั้งนี้ผู้ร้องเรียนสามารถติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนของตนเองได้ผ่านระบบเว็บไซต์ของธนาคาร ธกส.สาขาโคกโพธิ์มีการออกให้บริการลูกค้านอกสถานที่ทั้งบริการด้านสินเชื่อและธุรกรรมการเงิน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุ นอกจากนี้ธนาคารมีการจัดสรรอัตรากำลังพนักงาน เพื่อให้บริการได้อย่างเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า นอกจากนี้ยังมีมาตรการประหยัดพลังงานและสิ่งแวดล้อม มีการบูรณาการข้อมูลจากส่วนงานภายนอก ได้แก่ กรมการปกครอง กรมบังคับคดี บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ มีการจัดเก็บข้อมูลหลักประกันและสัญญาในระบบของธนาคาร ธนาคารนำระบบเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการ ผู้รับบริการสามารถใช้บริการธนาคารได้จากทุกเวลาและทุกสถานที่ มีระบบการแจ้งข้อร้องเรียนและการติดตามสถานะการบริการที่มีประสิทธิภาพ เพื่ออำนวยความสะดวกและความรวดเร็วให้กับผู้รับบริการประกอบด้วย การให้บริการเปิดบัญชีและรับฝากเงินนอกสถานที่ โดยไม่ต้องเดินทางมาที่ธนาคาร ตู้กดเงิน ATM และเครื่องปรับสมุดบัญชีเงินฝาก แอปพลิเคชัน eMobile และ eMobile Plus แอปพลิเคชัน LINE BAAC Family BAAC Corporate Banking Western Union โอนเงินต่างประเทศ บริการจองคิวออนไลน์ การให้บริการผ่านตัวแทนธนาคาร Banking Agent การตรวจสอบการโอนเงินตามโครงการรัฐบาล มีการติดตามการใช้บริการ โดยมีบัญชีทั้งหมด 35,174 บัญชี ผู้ใช้บริการ A-Mobile และ A-Mobile Plus จำนวน 3,741 บัญชี และการใช้บริการเงินฝากอิเล็กทรอนิกส์หรือ ATM จำนวน 4,057 บัญชี ธกส.สาขาโคกโพธิ์พร้อมแล้วที่จะเข้ารับการตรวจประเมินศูนย์ราชการสะดวก ภายใต้ความมุ่งมั่นและการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรสู่สังคมที่ภาคภูมิ ตามวิสัยทัศน์ของธนาคารที่ว่าเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน